เออเฮ้ยจะดีเหรอก๊อฟ เออ อันแน่
ไอ้ก้อง มึงถอดเสื้อทำไม
เอ้ยมันร้อน
กูเปิดแอร์ได้มึงมึงถอดเสื้อทำไมเนี่ย
เออ กินทุเรียนมันร้อนจังเลย
คิดอะไรปะเนี่ย
อ่ะ
เปล่าพระองค์
คิดอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้คิด
ถอดเสื้อเพราะร้อนใช่ไหม
ร้อนผมไม่ได้คิดแต่ไอ้นี่ไม่แน่
เฮ้ย ยังไงเขาก็เป็นโอ้โหนอนให้ท่าเขาด้วย ตูดงอนจะคนนอน
แหม ตีขนาดนี้ตูดยังไม่กระเพื่อมเลย
อย่านะยังไงยังไง เขาก็เป็นขนมหมาของฉัน
เฮ้ย
อาหารอาหาร
อ่านมา อย่าทำอย่าทำอะไรเกินเลย
ครับ
สัญญานะ
อย่า
สัญญาพระองค์
ฝากด้วย
เอาผ้าดีๆปิดลงมา
เดี๋ยวกูถีบหน้าเลย ถุงน่องกู ไอ้ชิบหาย
ถุงน่องเปื่อย
โอ้โห
ใช่
นี่มึงเปื่อยยันถุงน่องเลยเหรอ
ถุงน่องเปื่อย
ถุงน่อง
นอนไป
ครับ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ นึกว่าบวชเณรเลยอ่ะ สุดยอดจริงว่ะ แจ๋วแจ๋ว
ไอ้ เล่นอย่างนี้
เอา กูไปก่อนนะ
อะไร
มึงจะทำอะไรนะ
อ่า
มึงเนี่ยพาเขาเปิดมึงเห็นไหมเนี่ย เอออ่าเอ้ย
เดี๋ยว โอ้โห
ทำอะไรก็ไม่ได้
ไม่เหลือแล้ว
อืม
กูไปนะ โอ้ปีเพื่อนไป
เหลือกูคนเดียว จะบ้าเหรอ มึงมาเปิดเพลงจีนอะไรตอนนี้จะบ้าแล้วใครจะมาสวดล่ะ หายก็มีอะไรกันมาเปิดเพลงจีนปัญญาอ่อน นึกจะเปิดก็เปิดนะอีหนูรอแป๊บหนึ่งนะลูก สร้างบรรยากาศ
When I was a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be? Will I
อะไร มึงเปิดเพลงอะไรสถานสงเคราะห์เลี้ยงเด็กพิการเหรอ ไอ้ปะโวไอดีบอกไอ้ดี ได้ feel หน่อยที่เพลงต้อง feel มาอะไร แม่เสีย feel หมด รอแป๊บหนึ่งนะลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไปเอาไป เฮ้ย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  มือมามือมา ว้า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 เฮ้ย สุดยอด ว้าว้า เฮ้ย มึงเปิดเพลงอะไรเนี่ย เกาโวเกาโวมีเปล่า เอาโวหน่อยดิ โอ้โหแม่งไม่เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วเลยว่ะ รอแป๊บน้องพี่
ร่างกาดาน้ำตาจะหล่นแววตาลายตามันหล่น น้ำตา
อะไร หายเอ้ยกูจะสมสู่กันเนี่ยเห็นร่างกันดาแม่มึงเหรอ หายเห็นร่างกันดาน้ำตาจะหล่นแกก็เต้นในทุกเพลงเหมือนกันนะ เฮ้ยไม่ได้สักทีเฮ้ย เพลงคุ้นๆ
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแล
เออ
คุ้มครองด้วยใจ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่คือคำสัญญา
เฮ้ย
วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย
เฮ้ เฮ้ย
ไฟ
เฮ้ย
ทุกครา
ไม่ได้ไม่ได้ นี่อะไรกันเนี่ยฮะ ทำไม อะไรกันบอกให้ดูดูบ้างดิดูบ้างเลย เราจะทำตามสัญญาณ ดูบ้างเลยดูบ้างเลยฮะ ทำให้ดูให้ดูกันบ้างเลยไม่ต้องถามเลยทางออกประเทศไทยอยู่ตรงไหนดูดูดู ดูกันบ้างทำให้ดูดูบ้าง
เอาสารวัตรครับไอ้จับไอ้คนนี้เป็นคนเดียวนะครับสารวัตร
นี่ปวดกระบาลแท้
อะไรของ